สุดยอดเด้อ พรานไพรยิงนกหัวขาวสองตัวเนาะ มามื้อนี้ตอนเช้าๆมื้อนี้หลังจากฝนตกเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย น้ำหมอกอะ น้ำหมอกลงเต็มเลยเนาะ นกอะบ่เห็นเนาะ โอ้ พรานไพรยิงนกหัวขาวสองตัวเลยเด้อ คักๆๆๆเนาะ เด้โอ้อันนี้นี่มุนเลย โอ้ย ปืดเลย โอ้อันนั้นไม่ตายไม่ตายไม่ตาย เอาละโอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บ ไม่ตายเนาะ นกหัวขาว นกหัวขาว มื้อนี้เดี๋ยวเราจะเข้านา ป่าลึกเนาะเลาะยิง สุดยอดสุดยอด โอ้งามงามงาม ไปไปไปโอเคเลย นี่บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะน้ำหมอกลง มื้อนี้ก็มาผู้เดียวเนาะ ทางนี้ก็บ่เคยมาผู้เดียวจักเทื่อ อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะมาผู้เดียวเนาะแต่ละเทื่อก็ มานำหมู่ โอ้คักๆสองตัวละไปเดี๋ยวเราหน้าปืนแล้วก็ ต่อนกอีกเนาะอันนี้เราจะต่อเด้อ ไป ตอนนี้ก็ ลงมาฮอดป่าใหญ่เลยเนาะ บรรยากาศโคตรดี เมื่อกี้ยิงนกบัดนึงมาบ่ถึกเนาะ สูงแฮง บรรยากาศป่า น้ำหมอกลง ตอนมื้อเช้าเนาะ นกหัวขาวเด้อพี่น้อง ไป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  ตามไปเด้อ ฟ้าฝนเนาะนี่นี่ พื้นมันเปียกแล้วได้ยิงอยู่เนาะนกเนาะ จอบไปมันบ่แหบเลย ไปเลาะต่อ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปต่อนกอยู่เทิงก่อนเด้อ ยิงนกสองบาทบ่ได้เนาะโอ้เราบ่มีอันนะ อันน่ะฟอยฟอยแดกปืนเนาะแล้วเราได้ซื้อเบอร์ไม้แดกเอามันบ่อยากถึกปานเลย ยิงนกเมื่อกี้จักตกเลยบ่ ยิงนกเมื่อกี้นี่ตกแถวนี้เนี่ย มันมุนมันบ่ อันนั้นที่บ่ โอ้ โอ้โหเนาะ กลางหลังเลย โอ้ยิง พาดสองบาทนะสาม สามบาทแล้วมันบ่มีอะนะฟอยเนาะ บ่มีฟอยนาบแล้วก็ได้เสื้อ เบอร์ไม้เปียกนี่นาบ มันบ่คักบ่เหลือเลย เดี๋ยว ลงไปเตอร์ก่อน อ๋อ เอา ต่อเนาะ ต่อจังได้นกนะ คำบ่ต่อแล้วบ่เข้าบ่มีตัวเข้า ไปไปไป ลงไปต่อต่อเนาะ <coughs> มาล้างมือกินข้าวกันเนาะ อยากกินข้าวแห้งแล้วตอนนี้ก็ แปดโมง บรรยากาศนั้น พี่น้องเอ้ย พวกนี้เลย กระหอกกระหอก โอ้ โอเคเนาะเอาตอนนี้เราก็ เอ็ดบอลนะนะจีพกได้ละ มีแต่ตะแลงเราจะมานั่งเนาะอันนี้ก็เจ็ดเท่านี้ เพื่อ บางทีฟ้าฝนเนาะ นั่งยิงหมกปีเด้อ ลองเบิ่งเนาะเธอนี่จะมาอยู่ปะ แต่ว่ากินลายอยู่เลยโอ้กินมาเมื่อเนาะ กินลงพันห้าหกมาก กินหมดทุกกอเลย น่าจะเป็นกระหอกเนาะ เบิ่งเด้อเดี๋ยวตะแลงเราจะมานั่งนี้เนาะ ตอนนี้เราก็รอยิงนกก่อน ไปเดี๋ยวรอลงเตอร์ โอ้ยิงนกสาม <coughs> สามพันเนาะ มันได้ที่สองตัวมั้งพอ โอ้ยไม่ตาย เอาเสื้อนี้โต้เนาะ โอ้ยตกที่สองตัวเลย สามบาทเนาะยิงอยู่นี่นะ อยู่เทิงนั้นเขาไล่อะนะตัวหมูเนาะ ยินเสียง ยินเสียงคนเอาตัวหมากมาไล่ อ๋อน่าจะมีแต่ป่าเลย ไปเอาเลาะอีกนกเนาะ ขึ้นไปเถิง เหยียบน้ำนี่ขึ้นเด้อ เห็ดเห็ดเห็ด โอ้ สุดยอดโอ้อันนั้นแก่ละ โอ้ได้ที่สองสามอายทัด แก่แล้วเนาะ โอ้เฮ็ดอะไรเนี่ย เด้อเดี๋ยวเอาเห็ดก่อนเด้อ สุดยอดสุดยอดเห็ด บ่ได้หลาย น่าจะเป็นตรงเงี้ยเนาะกินนี่เลยมีคือว่ามีหอยตีนเลย โอ้น่าจะเป็นสัตว์เยอะเลยเนี่ย มีมีมีหอยตีนเลยเนี่ย โอ้น่าจะเป็นตรงเงี้ยเนาะ อืมต้องขึ้นนำนี้ไปแหละ โอ้มันกินตะหนูอยู่นี่เนาะ อ๋อ เราจะเลาะอีกนกเนาะเราจะขึ้นไปทางนั้นเนาะวันนี้ ลงนกไป น้ำนี่ก็ใสๆเนาะ ยิงนกควักเนาะ มาคือๆนี่ โอ้หมดหมด โอ้เข้ากลางหลังเลย เอ็ม พี สามตัวเนาะ มาถึงเนี่ย ไปวันนี้นะเลาะต่อ มันอยู่มันอยู่ น่าจะมีกระหอกเนาะนี่เนาะ เห็ดเนาะ สดๆพี่น้อง อันนี้อยากแก้แล้วนี่ สดสด ใส่ ธรรมชาติบ้านเฮาเนาะ อื้อ สุขใจเด้ ไปเดี๋ยวเราลงไปเอาเห็ดตัวเตอร์ขึ้นเนาะยังยังเห็ดอันน่ะเห็ดมันเนาะเตอไปไปไปลองไปลองไปบัดนี้ สดสดพี่น้องเอ้ย หอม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  ปอโถ ตัวนี้งามอ่ะ นี่ โอ้อันนี้แก่แล้วเนาะ เป็นแล้วบ่อันนี้ สุดยอดสุดยอด เสียดายแต่มาตอนมันแก่แล้ว ไม่อยากให้เฮาเนาะ คัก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  สุดยอดสุดยอดพี่น้อง อันนี้ก็เฮ็ดเด้อ เฮ็ดเนาะ เดี๋ยวเราจะปิ้งกันนะตัวนี้กินเนาะ ได้กินข้าวละตัวนี้ก็สวยละ โอ้สุดยอดสุดยอดไหมปีกนกอ่ะหอมหอมหอมอืมครับครับครับปีกนกถามแข้งขาเจ้ามาแข้งอืมสุดยอดมาเด้อกินข้าวปลาเด้อมื้อนี้อืมปีกนกน่ะสด
เดี๋ยวก็สินอนพักผ่อนก่อนเนาะ ตอนนี้ก็สองโมงสามโมงหยังแล้วแต่ฟ้าฝนเนาะตอนนี้ นี่เด้อบ่อนนอน อันนี้เราก็อยู่บนกกกอมกปีแล้วเนาะ มีแต่ว่าอันนั้น
นี่มีแต่ว่านอนอยู่นี่แล้วก็เบิ่งฟ้าฝนพร้อมนี่มักปีเนาะอยู่รวมมันเข้าอันน่ะไล่ตัวฟานเนาะเราก็บ่จักเลาะเด้ตัวหมาเขาไล่เฮาอยู่หั่นแล้วก็มานอนอยู่นี่ฟ้ากำลังจะฝนตอนนี้ฝนแต่ก็คือจะบ่หนักนะเนาะนอนพักผ่อนอยู่นี่ก่อนโอ้ย
เดี๋ยวอันน่ะถ้าเบิ่งตัวกระรอกมาเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเด้อโอเคหมาเขาเห่า
เรียบร้อยตัวจอนตัวจอนโอ้หลังจากฟ้าฝนเมื่อกี้เนาะเลาะยิงมาโอ้ไกลเติบบัดนี้ประมาณประมาณสามร้อยเมตรโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ไปตายโอ้โหโอ้โหตอนนี้ก็หกโมงจอเจ็ดโมงแล้วเนาะมาแต่ตัวเดียวอันมายักค่ำละและบ่ทันได้ถ่ายเบิ่งเด้อมีแต่ว่ายิงแล้วแต่ได้บ่บ่ได้บ่จะไปซ้อเบิ่งมาแต่ตัวเดียวเนาะนั่งจนว่าเมื่อยไปเราจะไปซ้อเบิ่งไปมืดแล้วเนาะนี่ก็หกโมงซ้อเบิ่งไปโอ้นี่มันมากินมานี่นะมากินมานี่เนี่ยยิงงับได้ยินเสียงบึกนะจักตกบ่ตายบ่นี่มาคนนี้เด้อไปลองสอบตัวหอกบ่หรือว่าตัวจอนบ่อืมแม่นบ่ตายซะบ่บ่ว่าบ่จะบ่ตาย ตัวฮอกนี่โอ้อยู่อยู่ไอ้เนี่ย โอ้ตอนเห็นอันนี้คือว่าตัวน้อยๆ โอ้ตัวฮอกที่ดีนี่นี่ โอ้สุดยอดสุดยอด มาเสียดายแต่มามาแต่ตัวเดียว โอ้ตอนเห็นมาคือว่าตัวน้อยๆนี่ยิงมาปีเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด คิดว่าจะบ่ได้ ยิงนกกับบ่ถึกเนาะมันนี่เนาะ นี่เธอซุ่ม เอ้าบัดนี้เราก็จะคอยการเมื่อเนาะ โอ้สุดยอดเลยเนาะนี่ ประมาณ สิบแปดเมตรนี่แหละเนาะ มานี่นะกินดีบ่ดีนี่เราบ่มา โอ้ คักอยู่คักอยู่เนาะ มันอยู่ ไปมานี่จะคอยการเมื่อ เดี๋ยวเราเลยก็จะถ่ายเบิ่งอีกถ้าว่า ได้ยิงอะถ้าว่าได้ยิงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ มีตัวเห็บเด้ไปมาเนี่ย ลืมถ่ายเบิ่งเนาะอ่ะลองเบิ่ง ได้นกอันน่ะ สองสี่นกห้าตัวเนาะยังอยู่ถุงตัวนึงยังบ่ตาย ตัว เลนน้อยหนึ่ง จอนหนึ่งแล้วก็กระหอกไอ้หนึ่งโอ้สุดยอดมัน มันอยู่มันอยู่ สุดยอดสุดยอด ยังอยู่ถุงนั้นตัวนึงเนาะนกอันหัวขาวยังบ่ตาย ไปไป